โอเคครับผมไปหาปักเบ็ดอีกแล้วครับทีมงานนี่สุดยอด ไอ้ทีมงานมาอีกคนหนึ่งครับขับรถไถมา ย่าเต็มรถไถครับ <laughs> มาดูว่าจะมาไหมครับเมื่อคืนพอได้แต้มครับนี่ ช่วงนี้ปลาน่าจะใกล้ลงคลองแล้วครับใส่เลาะคลองอ้าวตะคุบกบแล้วครับหนึ่ง <laughs> ไหนกบได้ไหม โอเคครับผมปักเบ็ดก่อนครับ โอเคครับผม ใส่คันสุดท้ายเรียบร้อยครับ ใส่ในโม่งครับห้องน้ำเอ้ยห้องน้ำ ร่องน้ำครับ โอเคครับผม พยายามกลับกันครับ ทีมงานก็อยู่นู่นครับไฟ ก็อีกคนหนึ่งครับนะครับ โอเคครับผม ถ้ามีแต้มยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับระหว่างเดินกลับครับผม วันนี้ครับ แต้มแรกขากลับครับ โอ้ยดุกสวยๆเลยครับ เอาขึ้นมาก่อนอุ้ย เบาๆลูก สวยๆครับปลาดุก โอเค แต้มแรกแห้งหมาน อู้ดุกสวยมากครับผม โอเคครับผมจัดเก็บก่อนครับ คันนี้ครับ อุ้ยช่อนครับสวยๆ อืม โอ้ย กินลึกด้วย โอเคครับผมหมานมาอีกตัวแต้มโอ้โหนี้ โอเคครับผมเปิดหัวมาดี กินลึกครับขออนุญาตจัดเก็บก่อนครับผม หลังนี้ครับมีอาการครับนี่ครับ คันยวบครับคันยวบ ปลาอะไร ดูไปเหมือนปลาดุกอู้ ใช่จริงด้วย มาอีกแล้วครับปลาดุกอีกหนึ่งแต้ม โอ้สวยๆเลยครับ โอเคงามๆ โอเคครับผมปลดก่อนครับผม อยู่อีกแล้วครับนี่ครับคัน ยวบยวบยวบอีกแล้ว เป็นปลาดุกแน่ดึงอย่างนี้ ใช่ด้วยอู้ เบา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 โอ้ โอ้ พันยาพันยา โอ้ สวยๆ สนุกสนุกครับสนุก โอเคครับผม เก็บผลครับ ปลาดุกสวยๆเลยครับวันนี้นี่ กลับเสร็จเรียบร้อยครับไหนดูทีมงานดิชนกระปุก เฮ้ย มีขิงว่ะ เออสูสี นี่ ดุก
พี่ใหญ่ไหม
รุ่นของผมดุกดุกใหญ่กว่าดุกใหญ่กว่า
พี่ตัดเงียงไหม
<laughs> ไม่ตัด
จับไปเฮ็ด
<laughs>
เตี้ยตะจีไปตี
บ้องหูเลยบ้องหูเลยโอเคครับผมพบกันตอนกลางคืนครับ ตอนยามรอบแรกครับ ไปกลับบ้านไปกินข้าวกันครับ โอเคครับผมได้เวลายามเบ็ดแล้วครับนี่ทีมงาน มันหวานครับผมไป ไป เจอกันครับ มัน ถ้ามีแต้มเดี๋ยวไงเดี๋ยวถ่ายให้รับชมนะครับผม แต้มแรกครับมาแล้วครับ โอ้ยตายแล้วบอก โอ้ย ปลาใหญ่กลืนแน่นอนเลยอย่างนี้ โอ้โห โอเคครับเอาไปทำกับข้าววันนี้กินข้าวที่นาครับ อันนี้ครับ ปลาอะไร โอ้โหน้ำหมุนติ้วเลยครับ ปลาอะไรเนาะ โอ้ปลาช่อนครับ สวยๆอยู่ครับ กินลึกครับกินลึกนี่ อู้ ใจเย็น กินลึกครับกินลึก มาแล้วครับ สวยๆครับผม โอเคครับผมจัดเก็บครับผม มา คันนี้ครับ น่าจะโดนกลืนอีกแล้วนี่โอ้ข่ายทัน ปลาช่อนครับ รอยกลืนอีกแล้วครับ นี่ครับรอยปลา ปลาใหญ่มากินนะครับนี่ ได้เหยื่อเขียดนี่คงจะดี โอเคครับผม ตายแล้วก็ต้องเก็บครับ คันนี้ครับขาวๆครับนั่น เรียบร้อยครับ ปลา โดนอยู่ครับ กินมันปลาครับ เอาได้ไหมเนี่ย อุ้ย นอนหงายท้องไปแล้ว เฮ้ย ยัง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  คิดว่าหลุดหายแซบซะแล้ว โอเค จัดเก็บครับผม คันนี้ครับ มีปลาโอ้ปลาอยู่นี่ นี่ครับปลาครับ ติดมิมมิมครับ พันไปยังไง อุ้ยเบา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  อุ้ย อุ้ยอุ้ย อือช่อนมีแต่ตัวสวยๆเลยครับ ถ้าได้เหยื่อเขียดนี่โอ เคครับผม งามๆโดนครับคันเปียกๆอยู่ไหม ไม่อยู่โอ้ ไม่อยู่ครับ กินไม่อยู่ครับ ได้ยินเสียงบุบะบุบะ รู้ว่าใช่ปลา กินเบ็ดไหม คันนี้ยังไง โอ้ใช่ด้วยครับนี่เลยครับคันนี้แหละโดนแล้ว โอเค โอเคครับผม คิดว่าจะไม่โดนโอเคโดนครับตัวสวยๆครับกินลึกเก็บก่อนครับผม ว่าอยู่มีเสียงเหมือนปลากินเบ็ด มาเห็นกอกข้าว ที่เราใส่เหยื่อเมื่อกี้ครับ จวบยาบครับ ไหนล่ะ ไม่เงียบไปอ่ะ ฮะ อู้อู้ อู้ดูดูดู ปลาอะไร ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ย ช่อนสวยๆดูยังไม่หมดเลยครับเหลืออีกสองคัน โดนก่อนครับกินลึกโอเคปลอดภัย โอเคครับผม เก็บก่อนครับผมโอเคครับยาหมดทุกคันแล้วครับ ก็ยังอยู่ดีครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยามกลับกันครับ ลูกเบ็ดครบทุกคันแล้ว เมื่อกี้ไม่ทันได้ยามกลับครับตรงนี้ โดนก่อนครับเมื่อกี้ โอเคครับผมถ้ามีแต้มยังไงเดี๋ยวถ่ายรับชมนะครับผม โดนครับคิดว่าไม่โดน สวยๆเออ กินลึกครับ ทีนี้ตอนนี้เหยื่อประหยัดมากเลยครับไม่ค่อยหมดเหยื่อนะครับกินคือโดนเลยครับโอเคครับผม สุดยอดครับ เก็บก่อนครับตรงนี้แล้วครับสนุกครับ สนุกครับสนุกสวยๆสวยๆอุ้ยเบาเบาเบาลูกเบาอุ้ยใจเย็น โอ้ยอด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  มา เฮ้ยปลาดุกใสสวยครับวันนี้ โอเคกินปลดง่ายอย่างนี้โอเค โอเคครับผม เก็บก่อนครับอีกหนึ่งแต้มแก้ว โดนเลยครับย้ายมาครับ โอ้ช่อนช่อนเดินมาทีไรก็ กระโดดหนีตรงนี้แหละ สวยสวย ว้าว สวยๆเลยครับ สุดยอดครับวันนี้ นี่หนักจึกกึกแล้วทุ่งมาน โอเคครับเก็บก่อนครับผม นี่ครับนี่ปลาอยู่นี่นี่ ปลา เดินอยู่ยุบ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  นี่ครับอยู่นี่ปลา โอ้ปลาช่อน เจอตัวละ เฮ้ยโอ้ ปล่อยปลาอีกแล้ว โอ้ย โอ เคครับผมถึงที่พักเรียบร้อยครับนี่ รอบแรกเราครับมันมานอยู่ครับ เราดูของทีมงานครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ ดูครับกำลังมาครับ โอเคครับผม งานของทีมงานครับ โอ้มีอะไรตายบ้างไหมนี่
มีอยู่บ้างพี่
<laughs> เขากินก่อน
ตายเยอะเลย
ปลา ปลาอยู่ตรงนี้ตัวนึง
นี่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 หานี่ตาย
เออโอเคครับผม
แข็งโป๊กตายแล้วมันตายตัวใหญ่แล้วนะพี่
<laughs> มันหมานมันหมาน นี่ของทีมงานโอ้ไซโลเพราะแต่เขาถามเราเลย
เลยครับ เป็นงามๆครับ
โอ้ ไซโล แหม
ได้แล้วตัวแล้ว
โอ้โห
ได้ต้มแล้วครับได้ต้มแล้ว
อะ ย่างเลย
ย่างเลยย่างเลย นี่ตายสองตัวเลย
<laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด
หมานหมานครับวันนี้
โอ้ยพันแดงสุดยอดโอเคครับผม
อืมตายแล้ว
โอเคครับผม ยามรอบที่สองกันครับ ทีมงานกำลังเตรียมตัวครับ ไปกันครับผมรอบแรกก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ปลากินดีเลยครับ วันนี้มันดีอย่างหนึ่งครับ เหยื่อมันไม่ค่อยหมดครับดีดีมากเลยครับ เมื่อวานเนี่ยไม้ที่เราใส่เมื่อวานเนี่ยโอ้โห เปลี่ยนเหยื่อกันมือพลวันครับ แล้วปลาไซส์ไม่ใหญ่ด้วย ที่นี่ปลาไซส์ใหญ่กว่า โอเคครับผมถ้ามีแต้มยังไงเดี๋ยวถ่ายรับชมครับผม แต้มแรกครับมาแล้วครับ อุ้ย โอ้ โห อะไรวะ ไม่น่าดึงเลยโอ้ปล่อยอีกแล้ว มาแล้วครับ ปลาอะไรปลาช่อนครับ ตรงนี้นี่สุดยอดครับ เอาละเลิกปล่อยแล้ว โอเคครับผม อู้เสียงปลาฝั่งนู้นตุ้มเลย โอเคครับ จัดเก็บก่อนครับผม อู้เสียงปลา ยังใหญ่เลย คันนี้มีอาการครับ อยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ โอเคครับ เป็นเดียวกันครับผม นี่ครับนี่ครับ มีโยกมียาบครับ ดูดูครับดึงครับดึงอืม ดุกแน่ครับดึงนี้ นั่นไง สวยๆครับผม เฮ้ย โอเค จัดเก็บครับผม งามๆ ทีนี้มียุดมียุดครับ อืมช่อนช่อนสวยๆโอเค สวยๆมาอีกแล้ว แบบนี้จะไม่ยอม ตกไปอีกแล้ว มันพันยังไงวะเนี่ย อุ้ยเบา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  อุ้ยเบาเบาเบา ติดอะไรวะ อืม อี ไม่ยอมแล้ว โอ้ยกลองโยกหน่อยนะครับผม โอเคครับผม สวยๆครับนี่เกือบจะหลุดอีกแล้ว โอเคครับเก็บก่อนครับ ทางนี้ครับ อู้หู อู้ ปลาอยู่ไหน โอ้ดึงจมเลย นี่ลุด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  มานะ โอเค สวยๆครับผม โอ้ ปล่อยไปหลายตัวแล้วด้วย โอเคครับผมมันหมานครับ เรียบร้อยหนึ่งแต้ม จัดเก็บครับ นี่ครับคันนี้ครับ โอ้สายสวยครับ กินเป็นมินิด เบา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  มันจะหลุด ไม่ได้กิน โอเค สวยๆช่อนวันนี้ มีแต่งามๆครับ โอเคครับผมจัดเก็บกันครับ หมายแต้มครับ สวยๆครับ มีปาก แล้ว จบพันหญ้า ใบข้าวครับ ชอบหลุดนี่พันหญ้าใบข้าวครับ โอเคครับผม นิดเดียวนี่ที่ผมชอบดึงหลุดนี่ติดอย่างนี้แหละนี่ โอเคครับ ใส่ ถุงไม้เราก่อนครับ คันข้างหน้าครับเสียงเหมือนเหมือนปลาทุบเบ็ดครับ เหมือนปลากินเบ็ดไม่รู้ว่าใช่ไหมอู้ใช่ครับ ก่อเข้า ยุบๆแล้ว อู้อู้ โอ้ เอาแล้ว มัน โอเคอยู่นี่ อู้อู้อู้ ก็เข้า มาแล้วครับ สวยๆครับปลา อือหือ โอเคครับผมจัดเก็บก่อนครับ สวยมากเลยครับ โอเคครับผม ยามเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวยามกลับกันครับ รอบที่สอง พอได้ตามน้ำพริกอยู่ครับ ไปครับผม ถ้ามีแต้มเดี๋ยวถ่ายให้รับชมเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมถึงรถแล้วครับรอบที่สอง ถือว่าหมานเลยครับ เอาตะข้องมาใส่ครับ ทีมงานกลับก่อนแล้วครับบอกให้กลับก่อนเลยครับ ผมดูช้าแล้วก็อีกคนหนึ่ง มาครับไปหาเหยื่อมา โอ้ย มันจะขังปลาไว้นี่แหละครับข้อง ไว้ดูตอนเช้าเลยครับทีเดียวรวมกัน แต่วันนี้ก็โหหมานอยู่ครับนี่ปลาดุก สวยๆเลยครับ นี่ครับ โอเคครับผม โอ้ดูหมอกครับ ปลา โอ้ยหมอก กล้องอาจจะไม่ ไม่ชัดเท่าไหร่นะแต่ หมอกแบบจัดๆเลยครับ โอเคครับเช้าแล้วครับผม หมอกหนาเลยครับเช้านี้ โอ้โห พอฝนตกลงมาครับวันนี้ เมื่อวานฝนตกครึ่งชั่วโมงครับ มาเช้านี้ครับดูครับหมอก โอ้โหสวยมากเลยครับ หมอก ธรรมชาติครับ ยามเช้าครับ โอเคครับเดี๋ยวพยายามไปกู้เบ็ดกันครับ ถ้ามีแต้มยังไงเดี๋ยวจะถ่ายรับชมเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมไปลุ้นกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับ เห็นแต่หางครับ ยังอยู่ครับกินลึกครับ พันยังไงเนี่ย เดี๋ยว โอเค แต้มแรกมาแล้วครับผม หมานๆครับ แต้มแรกครับ โอเคครับผมจัดเก็บก่อนครับ คันนี้ครับเหมือนจะดึงๆครับ อยู่ไหมเอ่ย โอ้ยไม่อยู่ครับนี่บากเบ็ดอยู่นี่ อะไรวะ สะบัดหลุดก่อน เออ โอเคครับผมเก็บครับโอ้เช้านี้เสียงปลาตีแบบ โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย ฝั่งนู้นอ่ะติดคลองเลยครับ โอเคครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับ คันนี้ครับ ปลาหรืออะไรครับปลาหรือเปล่านะ ขาวๆลอยครับ ปลาครับ ปลาช่อน ปลาช่อน โอเค สวยๆครับ โอ้ โอเคครับผม จัดเก็บก่อนครับ โอ้โหปลาข้าวครับดูครับ ไม่น่าอยู่นะอย่างเงี้ย โอ้โห ในกล้องอาจจะดูแบบ ไอ้นนท์ อย่าลงไปลูก อุ้ยยังอยู่ ไซโลไซโลโอ้โห โดนแล้ว โอ้โหปลาข้าวแหลกหมดเลยครับ อู้ยังอยู่ครับ โอ้โห โอ้โหแหลก ผมคิดว่าไม่อยู่ ปอดเจอมันจนได้ อู้ โอเคครับผม แก้วเช้านี้ ไซโลมาแล้ว อย่างน้อยก็เจ็ดแปดขีดแล้วครับอือ นี่ก็โดนครับ เห็นปลาแล้วครับปลาดุกครับสวยๆเลยครับ สวยครับปลาดุก นี่ โอ้เช้านี้เริ่มมาแล้วครับ โซนนี้ โอ้กินลึกโอเคครับผมจัดเก็บก่อนครับ ดุกสวยๆครับโอ้เรื่อยๆครับเรื่อยๆใกล้จะหมดแล้วด้วยเบ็ด พันฟองข้าวอีกแล้วครับนี่ครับ ตัวปลาโอ้นี่โอ้ เจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว ยานะครับนี่ถอนมานี่ สวยๆ โอเคครับผม จัดเก็บครับมันๆ โอเคครับผมถึงคันสุดท้ายแล้วครับ ชุบ โอ้สุดท้ายแห้วครับโอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่รถครับ ถือว่าตอนเช้านี่หมานอยู่ครับผม โอเคครับไปสรุปผลงานกันที่รถครับผมนี่ครับผลงานตอนเช้าตอนเช้าทั้งทั้งคืนเนาะ
ครับผม
โอ้โหดูปลาครับสายปลา ต้องมาซ้ำครับ เดี๋ยวหาเวลาว่างก่อนครับผม <laughs> นี่ของผม แล้วก็นี่